ภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดดำเนี่ยเป็นภาวะที่พบไม่บ่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วมีอาการรุนแรงได้โดยเฉพาะการเกิดลิ่มเลือดขึ้นที่ปอดหรือแม้แต่การเกิดลิ่มเลือดที่หลอดเลือดที่ขาเพราะมันสามารถหลุดขึ้นไปอุดตันบริเวณปอดได้มันมีความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ สวัสดีครับผมนายแพทย์สมชัย ลิมปการนะครับอายุรแพทย์โรคเลือดและโรคมะเร็งวันที่ สิบสาม ตุลาคมนี้เป็นวันลิ่มเลือดอุดตันโลกเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาให้ความรู้เรื่องลิ่มเลือดอุดตันทั้งในเรื่องของสาเหตุการรักษาและการป้องกันครับ ลิ่มเลือดอุดตันคือลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำเป็นโรคที่พบไม่บ่อยนักแต่ว่าถ้าเกิดอาการขึ้นก็มีอาการรุนแรงได้นี้สาเหตุเนี่ยสองปัจจัยหลักๆปัจจัยที่หนึ่งคือปัจจัยภายในปัจจัยภายในร่างกายของเราเองอันที่สองคือปัจจัยกระตุ้นจากภายนอกนี้ปัจจัยภายในเนี่ยก็มีเรื่องของปัจจัยทางพันธุกรรมและปัจจัยที่เกิดภายหลังคือปัจจัยเรื่องของความแปรปรวนของระบบลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นภายในร่างกายทั้งทางพันธุกรรมและไม่ใช่พันธุกรรมถ้าทางพันธุกรรมเนี่ยก็คือถ่ายทอดมาในครอบครัวก็มักจะมีประวัติคนในครอบครัวเป็นพวกนี้จะมีความเปลี่ยนแปลงของโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับระบบลิ่มเลือดถ้าเป็นปัจจัยภายในที่เป็นไม่ใช่พันธุกรรมเกิดขึ้นภายหลังก็จะเป็นกลุ่มโรคที่มีโปรตีนบางอย่างผิดปกติขึ้นเรียกกลุ่ม antiphospholipid syndrome ทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดขึ้นและโรคที่ผู้ป่วยเป็นอยู่เช่นโรคมะเร็งโรคเลือดบางชนิดมะเร็งระบบเลือดบางชนิดครับทีนี้เรื่องของปัจจัยภายนอกที่พบบ่อยก็คือเรื่องของฮอร์โมนคุมกำเนิดที่ใช้ในผู้หญิงพบว่าเป็นปัจจัยกระตุ้นทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดได้แล้วก็เรื่องของการผ่าตัดการผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกข้อเข่าซึ่งทำให้คนไข้จะต้องนอนอยู่บนเตียงนานยิ่งโอกาสจะมากขึ้นถ้านอนอยู่บนเตียงนานเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงปัจจัยเสี่ยงอีกอันนึงคือเรื่องความอ้วนเพราะว่าเราพบว่ามีโอกาสเกิดเรื่องของโรคหลอดเลือดดำอุดตันได้มากกว่า ภาวะลิ่มเลือดอุดตันเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกายเพราะมันเกิดขึ้นภายในหลอดเลือดดำหลอดเลือดดำมีอยู่ทั่วร่างกายแต่ว่าส่วนที่เราพบบ่อยคือหลอดเลือดดำที่ขาอาจจะเกิดที่ขาข้างใดข้างหนึ่งเป็นส่วนใหญ่จะมีอาการขาบวมปวดตึงอีกอวัยวะหนึ่งที่พบบ่อยคือลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดพวกนี้ก็จะมีอาการค่อนข้างจะรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เพราะจะมาด้วยอาการเหนื่อยหอบที่คนไข้ที่มีลิ่มเลือดเกิดขึ้นที่หลอดเลือดขาเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่ลิ่มเลือดพวกนี้จะหลุดออกไปติดหลอดเลือดปอดทำให้เกิดลิ่มเลือดที่ปอดได้อีกสองอวัยวะที่พบลิ่มเลือดได้บ่อยแต่น้อยกว่าสองอันแรกก็คือที่ สมองก็จะมาด้วยการปวดหัวแขนขาอ่อนแรงการพูดไม่ชัดหรือการชักพวกนี้ก็มีอาการรุนแรงได้อีกตำแหน่งหนึ่งคือหลอดเลือดในช่องท้องนะเป็นหลอดเลือดบริเวณที่หล่อเลี้ยงลำไส้พวกนี้ถ้ามีลิ่มเลือดอุดตันเกิดขึ้นก็จะเกิดภาวะลำไส้เน่าลำไส้ขาดเลือดก็มาด้วยอาการปวดท้องรุนแรงเป็นแล้วทานยาไม่หายก็ต้องรีบมาโรงพยาบาล ลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำเกิดขึ้นได้ทุกวัยแต่คนสูงอายุก็จะพบ incident บ่อยขึ้นเพราะว่าคนสูงอายุการเคลื่อนไหวร่างกายหรือว่าความผิดปกติของหลอดเลือดเขาจะมีอยู่ภายในระดับหนึ่งแต่พบได้ทุกวัยครับ ก็คือการเคลื่อนไหวออกกำลังกายลดน้ำหนักไม่ให้อ้วนแล้วถ้ามีประวัติลิ่มเลือดทางพันธุกรรมในครอบครัวก็ต้องระมัดระวังว่าตัวเองจะมีภาวะลิ่มเลือดเกิดขึ้น ภาวะลิ่มเลือดอุดตันในหลอดเลือดดำมียารักษาก็คือเป็นยาต้านการแข็งตัวของเลือดเพื่อให้ลิ่มเลือดพวกนี้มันสลายไปมีทั้งรูปยาฉีดและยากินเป็นโรคที่รักษาให้หายได้ ภาวะลิ่มเลือดอุดตันหลอดเลือดดำเนี่ยเป็นภาวะที่พบไม่บ่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดขึ้นแล้วมีอาการรุนแรงได้โดยเฉพาะการเกิดลิ่มเลือดขึ้นที่ปอดหรือแม้แต่การเกิดลิ่มเลือดที่หลอดเลือดที่ขาเพราะมันสามารถหลุดขึ้นไปอุดตันบริเวณปอดได้มันมีความเสี่ยงอันตรายถึงชีวิตได้ถ้ามีอาการที่สงสัยเช่นขาบวมอาการเหนื่อยที่สงสัยมีเรื่องของลิ่มเลือดอุดตันที่ปอดอาการปวดหัวรุนแรงกินยาไม่หายอาการปวดท้องรุนแรงกินยาไม่ดีขึ้นพวกนี้ทำให้เราสงสัยได้ว่าจะมีเรื่องลิ่มเลือดอุดตันหรือเปล่าก็ควรจะต้องรีบมาพบแพทย์ที่โรงพยาบาลครับก็สามารถมาปรึกษาเรื่องลิ่มเลือดอุดตันได้ที่ศูนย์อายุรกรรมชั้นหนึ่งโรงพยาบาลบางปะกอกเก้า International ครับ